มีสด ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะพาไปดูกุ้งฝอยแบบสดๆนะครับผม วันนี้เราก็มา รับกุ้งเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆไปดูกุ้งฝอยแบบสดๆกันนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อพักกุ้งนะครับกรุงเทพกรีฑา สิบห้าทับหนึ่ง นะครับผม ซึ่งเป็นที่เอากุ้งมาพักไว้เพื่อรอส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกุ้ง ตัวสดๆเป็นๆนะครับ เยอะมากครับผม นี่ครับก็จะเป็นบ่อที่พักเอาไว้นะครับ ก็จะขังเอาไว้ใน ผ้าซิปนะครับ เพื่อรอส่งนะครับ นะครับ โดดครับโดดทุกตัว นี่ครับ เห็นไหมครับ โดดทุกตัวครับผมเป็นๆสดๆเพื่อรอส่งครับ ครับ มีสด ทุกวันนะครับ ลูกค้าบางคนก็นำไปเป็นอาหารให้กับปลาสวยงามนะครับ และบางคนก็จะนำไปทำเป็นอาหารนะครับยำกุ้งเต้นนะครับเพื่อ รับประทานที่บ้านหรือว่านำไปขาย ทำเป็นยำกุ้งเต้นขายก็ได้นะครับ นี่ครับดูกันใกล้ๆครับผม ครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็จะหา ยากนิดนึงนะครับเพราะอากาศหนาวนี่จะเป็น เป็นผลมากเลยนะครับกับกุ้งฝอยนะครับ จะจับยากมากครับผม ครับ ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้เราไม่ได้เลี้ยงเองนะครับ เราไปรับมาจากที่แปดริ้วนะครับผม เพื่อ นำไปส่งต่อให้กับลูกค้านะครับ ครับ โดดทุกตัวครับ ครับ ต่อไปผมจะพาไปดูลูกค้านะครับ ที่มารับเพื่อไปขายต่อนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็จะมีรถมานะครับ พร้อมกับออกซิเจนนะครับ เพื่อมารับกุ้งไปขายนะครับ ก็เขานำไปขายเป็นยำกุ้งเต้นนะครับ ก็จะมีถังมีออกซิเจนนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ผมก็นำกุ้ง ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผมเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ครับ น้ำก็จะเดือดเดือด ครับเพื่อเป็นออกซิเจนให้กับกุ้งนะครับ นี่ครับ ครับผมต้องขอตัวไปส่งกุ้งให้กับลูกค้าก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรรอติดตามชมกันนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ